วิ่งนิ่ง หน้านี่ยัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการอย่าหาทำวันนี้นะคะพวกเราจะมาเล่นเกมทายเพลง K-pop ในยุค Gen 2 และ เย
2.5
้ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ คิดว่าทุกคนน่าจะแบบฟังเพลง
เคยฟัง
เพลง Gen 2 มาเยอะเนาะเพราะว่ารู้สึกว่ายุค K-pop ที่รุ่งเรืองแล้วแบบเป็นที่รู้จักมากก็คือ Gen 2 ใช่
ปีสอง Gen 2แล้วก็ปี2009นี่ก็คือแบบดังทุกเพลง
ใช่จริงๆ คือเป็นตำนานมาก Girls' Gen Super Junior Wonder Girl 2NE1 ดงบัง
ใช่ ดงบังอะไรอย่างงี้ ปังปังไปเลยจ้า
เพลงแรก โอ้ my god เพลงอะไรคะ
Mirotic ของดงบังชินกี
ถูกต้อง
เออ ชอบฟัง
เออ
โอ้เพลงนี้เซ็กซี่มากเลยเนาะ
อืม
โอ้ย
Sorry sorry
ถูกต้อง
วิ่งนิ่ง
ลิงดิงดองชายนี่
เออถูกต้อง
หนูเผลอร้อง นี่กัน
เจ๊เลยอุ้ยคิดถึงจังเลย
อืม
ต่อไป
อะไรอ่ะ
The Simple ไอเจ
ถูกต้อง
โอ้
The Miss
So simple โอ้ย Replay
ถูกต้อง
Replay
เพลงอะไร
Put your hands up Put your hands up
ฮะ เพลงชื่อเพลง
Hands up
โอเค
มัวแต่ร้อง
2 p.m.
ถ้าพี่ตอบไม่ได้หนูตอบ
Fantasy Baby
ถูกต้อง
Fantastic
อุ้ยคุ้นๆอ่ะ ของ 2AM นะ
ไม่เคยไม่เคย
ถูกอะไรนะ
2 AM
ใช่ใช่
อุ้ยชื่อจำชื่อเพลงไม่ได้แต่เคยฟัง
ยอมยังอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ยอมยัง
ยอม
เพลง Never Let You Go
อ๋อ
อุ้ยเคยฟังเพลงนี้ อุ้ย
ฮะ
F4
เพลงอะไร
อุ้ย Double Net 501ค่ะ
ใช่
อุ้ย making อะไรวะ
เออใช่ใช่ making
making อะไรอ่ะ
อะไร making อะไรอ่ะ ยอมยัง
making
ยอมยัง
ไม่ยอม
2,000 years later.
making a lover
โอ๊ย
เข้าใจความรู้สึกเลยที่แบบว่าเพลงที่ชอบเราตอบไม่ได้
แต่ลืมเก็บ
Love Girl
ถูกต้อง
ดูบอยแบนด์หมดเลยนะเนี่ยที่เปิดมาตั้งแต่ต้น
อันนี้แบรนด์โอ้โห
Nobody
ถูกต้อง
ชิวชิว
ไม่ได้ทำ
Nobody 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 nobody
โอ้ย
ไอ้นี่
ก็พี่จอมปะเนี่ย
อ้าวหนูรู้เลยเออก็หนูมันเป็นเพลงใน
ต่อ
MV อะ
เออ
เจน Be My Baby
ถูกต้อง
ไม่ อุ้ย Stand by me
ถูกต้อง
Shiny
เออ
อุ้ย F4 มาอีกแล้วน้อง
อ่ะถูกต้อง
So Hot So Hot ของวันเบเบอร์ โอ้ย
อ่ะ
Fiction
ถูกต้อง
นี่ถ้าตกกระเป๋า
เออถ้าจบกระเป๋าแล้วก็เท้า
โคตรเท่อะแค่เต้นแค่นั้นก็เท่แล้วอ่ะเอองงมาก
ถ้าตำนานมากนะท่าเนี้ย ของซูเปอร์จูเนียร์
ไม่ใช่
ไม่ใช่คือก็เป็น
อุ้ยอุ้ยของอันนั้นน่ะ
เฮ้ยเพลงชื่อจำชื่อเพลงไม่ได้
ของแจกามี่อ่ะลืมชื่ออะไรวะไม่รู้เออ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 
FTA น่าจะ แต่ว่า
ใช่เอฟเชียนั่น
ลอลลี่ลอลลี่ใช่ปะวะ
รอรอรอใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
เฮ้ย จำชื่อเพลงไม่ได้
คนกลางมาน่าจะรู้
เนี่ยท่อนกลาง
ใช่ Lonely Lonely
อ่ะ
มันร้องอย่างนี้
แต่แบบนึกว่าบอกชื่อเพลง
อ๋อ
อ้าวไม่ได้ชื่อเพลงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ ยอมยัง
ชื่อเพลงหนูไม่รู้อ่ะ
ยอมยัง
ไม่ยอม
ยอมก็ได้
เพลง I Wish
อืม แล้วพี่ลินบีบแรงทุกอันเลย
ใช่ไหม
Love Bite
ฮะ ไม่ใช่
ฮันมันซอง
โอ้
เออใช่ค่ะนันซอง
เฮ้ยยองซองคิดถึงอ่ะ
อ่ะต่อไป
นี่ดูนาฬิกาพี่อ่ะขอโทษ
อุ้ย
หนูรู้
ชื่อเพลงอะไรวะ
ถ้าพี่ไม่ตอบหนูตอบ
Hot Issue
ถูกต้อง
4 Minutes
นอนนี่บุยัง ไปนอนนี่บุจะบานิกาจิฮัทอิชู
เฮ้
모두 하나 하나 핫 이슈 모두 다 케이는
ต่อไป
ห้าห้า
Crazy
ถูกต้อง
ลาดาดีโน
เฮ้ยอันนี้เพลงนี้ต้องเต้นด้วยไปดูได้นะคะ
ใช่ ทำคลิปสอนอยู่นะคะเพลงนี้ Electric Shock
เพลง
ของ FX Electric Shock
ถูกต้อง
Shock Electric Shock เออ Shock
ต่อไป
ชอบมาก อ่ะตอบได้เหมือนเดิม
โอ้ยโอ้โห
Hot Summer ของ
ถูกต้อง
FX
ตอบแล้ว
อุ้ย
ฮะ
SJ
เพลงอะไร
SJ โบนามาดา
ตัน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 
เออถูกต้อง
ตัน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 
ตัน โอ้ยทางนี้กำมิกอะไรสักอย่างอะที่
เพลงอะไร
อุ้ยพี่บินตอบเลย
เดี๋ยวนึกก่อน
สู้เขา
นึกก่อน
ตอบตอบนะ ชอบมากนะเพลงนี้
อุ้ย อุ้ยจำชื่อเพลงไม่ได้
2,000 years later.
ยอมยอม
นึกตา
อ่ะ
เลลี่พอลลี่
ถูกต้อง
โอ้ย นึกชื่อเพลงไม่ออก
เออก็ถ้าหนูทำเพลงพี่ตอบได้เลย หนู
Comeback วันที่15นี้อย่าลืมนะคะ อุ้ยมัวแต่
พี่เดย์ก็น่าจะให้พวกหนูเตรียมตัวหน่อยเพลงนี้มิสเตอร์ของคาร่า
อะไรอะไร ถูกต้อง
Tell Me
ถูกต้อง
Wonder Girl
Tell me, tell me,
โอ้
อุ้ย
เศร้า
เจ็บไหมอะพี่
เจ็บ
ดินจับตรงนี้เลยอะ
ใครได้อ่ะ
โต
หนูบีบไง
อ่ะเพลง
กูบีบตรงนี้
เออ
ได้อยู่แล้วแหละตัวอ่ะ
ยังไม่ได้บอกชื่อเพลงไงจี
เพลงอะไรเพลงอะไรถูกต้อง
เออให้พูดก่อนดิ
ฉันพัฒนามีผู้ชาย no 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 깜짝 같은 놀란 나는 어어어어어 너무 짜릿한 몸이 떨려 อันนี้ตอบนะ
เออ
โอเค
มิสเซ่
Bad Girl Good Girl
ถูกต้อง
เจวัน เรา
จริง
เย้
อ่าเพลง
Into the New World Girl Generation
수마수나 수너는 귓속에
นี่ก็ชิงชาล
อ่า
เนกาเจ
กา
I am the best
ถูกต้อง
I am the best เสียง C
เฮ้ย
เสียง CL
คะแนนเท่ากันแล้ว
อุ้ย
อุ้ยอือลอลี่
ถูกต้อง
내게지 몰라 아마 คือฟังเพลงของ 2NE1 ทุกอันเลยแบ่ง T O อันเชเดินจ้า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 
อ๋ออาเธอร์
เออใช่ใช่ โอลี่ของ Miss A
ถูกต้อง
하는 여자 하는 여자와 말라 뻔한 사랑은 싫어 내가 더 많이 좋아해도 เป็นเพลงสุดท้ายนะของ Miss A
อุ้ยเศร้า วูฟ
ถูกต้อง
โอ้
คือเดอะวูฟเนกาวูฟ
อ้าว
อาเหนียวเหมือนจะเจ๊
ไม่เคยฟังเหรอ
นั่นท่อนฮุกน่าจะจำได้
น่าจะของ 2NE1 ไม่ใช่ 2NE1 ผู้ชาย
B1A4
ใช่ B1A4
แต่จำชื่อเพลงไม่ได้ยอม
อุ๊ยโอเคก็
อุ้ยต้องท่อนฮุก
ใช่ไหม
ยอมยัง
อ่ะ
โอเคโก
ลองท่อนฮุก
ไม่ใช่
หนูยอมหนูยอมหนูยอม
ได้ไหมท่อนฮุกได้ไหม
จำได้ว่าพี่เนชอบเพลงนี้มาก
ใช่พี่ชอบเพลงนี้มาก
ลัคกี้เหรอ
ไม่ใช่ยอมยัง
บูม
ไม่ใช่
หนูยอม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 
ไม่ใช่
ยอม
Beautiful Target
เออ
ทำไม
Gotta be หน้าอย่างเงี้ย
exo Call Me Baby
ถูกต้อง
เพลงนี้เต้นยากอ่ะ
ไม่น่าจะดังมาก โอ้ยลืมร้อง
ได้เลย
เราชื่อภาษาอังกฤษอะ
Go No no no
ถูกต้อง
A Pink โอ้
อุ้ย Day by Day ของเทียร่า
ถูกต้อง
เพลงเนี้ย
เพลงสุดท้ายใช่ใช่ใช่
ตอนเกิดดราม่าตอนเกิดดราม่า
ใช่
อ่ะหนูเปิด
อ่ะ
ซิสตา Touch my body
ถูกต้อง
โอ้ย บาเด
เฮ้เฮ้
เจ้าแม่ซัมเมอร์
เออ
อุ้ยอุ้ย
ถูกไหม ถูกไหม
พี่ลินเอาไปเลย
เดี๋ยวชื่อนึกชื่อเพลงไม่ออกโอ้ บางไอเกิลอ่ะ
อืม
เออเออ
ชื่อเพลงอะไรวะ
หนูก็ลืมเหมือนกัน
มียังจำไม่ได้
electric อะไรสักอย่างอะไรจิกจิกอะ erotic erotic electric
อีโรติกเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ อีอะไรอะตรงอีนำหน้าใช่ไหม
ใช่ไหม
เอตัวเอนำหน้า
ตัวเอนำหน้า
ยอมยอม
ชื่อยาวอะ
อาบา อาบาคาดาบ้า
โอ้โห
โอ้ก็หนูก็เกือบถูกอะหนูอาบาคาดาบี้อาบาคาดาโบ ยัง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  Let's dance แป๊บนึงหนูลืม ของซิสต้าเพลง
อ่ะ
อะไรแน่ พี่ลินตอบเลย
ไม่รู้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยพี่รู้
Beyond A4 ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ Beyond A4
เฮ้ยรอฮุกก่อนได้ไหมในรอฮุกดิ
อุ๊ย
อ๋อ
มิสเตอร์ชู
ถูกต้อง
โอ้ย
내 맘은 두근두근
นี่ นะ
말해요
รู้ไหมอ่ะ
อ๋อเคยฟังเคยฟัง
เคยฟังอยู่แต่ว่าลืม ยังอยู่
ของเทียร่าปะ
ยอมยัง ไม่ใช่
ของ
ยอมยัง
ยัง
อ๋อ
โอ้ยแต่ไม่รู้อ่ะ
อืมของ After School
ยอมยอม ใช่ไหม
ใช่ After School
อืม
ยอมยอมยอม
หนูยอมหนูยอมหนูยอม
เพลง Because of You
เออใช่ใช่เพลงนี้ดังมากนะ
เทเบิลเทที่อะไรวะทิเบิลเมเกอร์
เออทิมเบอร์เมเกอร์
เออถูกต้อง
เซ็กซี่มากค่ะยังไงเพลงนี้เซ็กซี่มาก
เออ พี่ลินได้พี่ลินได้
มาบอย
อ่ะ ถูกต้อง
ซิสตา
Oh no
โอ้
แล้วก็ต้องมีเก้าอี้ด้วยนะเก้าอี้คู่ใจ
ใช่ใช่ใช่
โบพีโบพี
ถูกต้อง
ป๊าพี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 ป๊า
โอ้ ถามสิที่หา 2 วิไม่ถึงมั้ง
เพลงอะไร
For love is
ถูกต้อง
โอ้โห ยอมยอมเขาเลยอ่ะ
ตึงแล้วก็หนูกดเลย
กูยังเอ๋ยอยู่เลย
หนูชอบมากหนูฟัง100 รอบแล้วมั้งอะ
ผู้ชนะในวันนี้ก็
ชนะหรือเปล่า
ต้อง
คือน้องโต้ค่ะ
เอามงลงค่ะ
เย
วงหัก้แย่งวงกันแย่ เย่ สนุกมากเกมนี้เพราะว่า gen 2เป็น gen ที่แบบคือเหมือนเพลงเขามีเอกลักษณ์เนาะพี่เนาะด้วยความที่แบบว่ากลางคือเขาร้องตลอดเลยพอเขาร้องแล้วมันเป็นการแบบเป็นเหมือนท่อนจำอย่างเช่นแบบว่า
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
no ตันตันตันสมูนอะไรอย่างเงี้ย sorry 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 อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบมันเป็นตำนานแล้วเราก็จำใช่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 
เน้นให้จำง่าย ถ้าเต้นก็ไม่ได้ยาก
ใช่ไม่ยากด้วย
ตะเกีย เราไม่ใช่คนเต้นเป็นนะเว้ยแต่ว่าเราก็พอถูๆไถๆไปได้
เออเราก็ขยับตามได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
เย้ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเกมทายเพลง K-pop ในยุค Gen 2 แล้วก็ Gen 2.5 นะคะ
2.5
ก็ถ้าวันนี้พวกเรามีคำพูดที่ผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ขออภัยจริงๆค่ะ ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากกด ให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะสำคัญมากๆเลย
Subscribe
คลิปหน้านะคะเราจะทำเกมอะไรหรือว่าทำคลิปอะไรนะคะ ก็ฝากติดตามช่องของพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะคะ
เย
เย้
้